ฮะ เดี๋ยวตัวได้ตัวทับกัน
ทุเรศจัด
มาโจเดี๋ยวเล่นให้ยิงยังไงนะ
โจอย่าไปบอกมันไอ้เหี้ยกูแค่นี้กูก็
ไม่มีปืนกูก็ชนะไอ้เหี้ย
มึงข้างๆกับกูไอ้เหี้ยไปหมดอะ
เป็นไรตาย โอ้ยอยากเอาปืนยิงมันสักทีดิ
ยิงไม่เป็น
หยอง
เคยมีพูดไม่เคยกันกูไอ้เหี้ย
ยิงไม่เป็นเหมือนกันปืนอ่ะไม่มีปืนก็ชนะ
ไอ้เหี้ยโจไม่งเปิดตัวปืนมาเจอ
แล้วเรา
เอาไม่มีปืนกูก็ชนะเมื่อกี้
เออ
อ้าวมาปืนกับปืนมาหยองนี่
ไม่มีปืนกูก็ชนะไอ้เหี้ย
ครับ
แล้วมันเกมท้ายนะเดี๋ยวผม
เอ้ามันจับลากยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพับร้อง
เรื่องของล่างนี่
นะ
เย่
มันจับลากไง ฮะโจ
ทำตามคลิปก็ที่ไว้
ก็นั่นแหละทำตามเนี่ยมันหยิบอันนี้ปุ๊บแล้วมันแยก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 อ่ะ
ก็ control V control C ไงก็พี่วางไงไว้
เอาเหรอ
ฟังดิเปิดคลิปมาฟังเขาด้วยไม่ได้ดูอย่างเดียว
เออ
ก็ไม่ได้ฟังมัน
เออไม่ฟังอ่ะ
ไม่มีหู
ไหม สแปมไหม
ก่อนสแปม
อยากเอาปืนมายิงมึงนะไอ้เหี้ย
ยิงก็เท่านั้นแหละยิงไม่เป็น
ก็รอดูอ่ะดอกเล่นอ่ะ
เดี๋ยวเล่นดิไม่ว่าอยู่แล้ว
ที่มึงเข้าท่านั้นไม่ได้หรอกไม่มีซีเรียสหรอก
ก็รอดูโจ แต่ทำไมภาพ
เห็นนั้นมันแบบเดี๋ยวตกยับเลย
นี่กูยังได้สวนอยู่
หมดคำถาม เดี๋ยวเพิ่งดูตอนเปิดตัว
โอเค ไอ้วายเนี่ย ไอ้เหี้ยแมลงสาบไอ้สัส มันเจอกับพี่เหรอ
เจ็บตีนแล้วเนาะ
ไอ้ที่มันพยายามแมลงสาบมันเอาเรื่องไหนสัส
เหมือนมันจะสแปมไม่ได้แล้วมันแปลกๆมัน skill ช้า
ช้ากว่าเดิม
เออ ตอนกูเล่นตัวนั้นมันก็ skill ช้าไม่รู้มันอะไร ติดมุมแล้วติดมุมแล้วติดมุมแล้วโอ้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ย
ดูที่ไผ่ดูเลือดหน่อย
โอ้โห เข้ามายับพี่ก็โดนอีก โดนยิงแล้วเพื่อน แต่กูก็ยิงไม่เป็นกูก็วิ่งต่อยอย่างเดียวตอนนี้
สแปมไม่ได้หรอช้าแล้ว
เออตัวไม่ช้า
ปกติมันก็ต้องมีน่าจะบั๊กมากกว่านั้น เกมน่าจะเซตตัวมันเองอะ มันมีตัวสแปมมันเยอะ
กูโดนอีกแล้วกูกันไม่ทันจริงๆเลย
เกือบตายอะ รับได้ไม่ได้แล้วยังไม่ต้องห่วง
ยอมจะมาขอหน่อยนะ
มันใช้ได้คนละครั้ง
เหี้ยอะไรวะเล่นเดียว
โจมันยิงไงเพื่อน ไว้เนี่ยแต่ปิดฉากพี่
ก็ไปกดใส่กูดีมันทำงาน ก็ไปกดตัวนั้นไปเลย
ไม่โดนไม่ดูเนี่ยอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม
อยากคลิปไปไว้ เราเจอครับว่า
เออ เยอะแบบเด็กสิงคโปร์มาดูนะบอกเนี่ยเด็กวิไลเราตั้งใจทำงานมากเลยจอยเกมมาถึง3จอยอะ มึงคิดว่าไง
บอกตอนไหน
นะ
บอกตอนไหน
นี่จานเขาบอก ที่ให้เก็บน้ำลงไปข้างล่างเก็บมาดู เออสวย
เขาจะได้อยากเรียนที่ไทยไง
อยู่แต่พูดดีมีเอ็กซ์ให้เล่นด้วยอ่ะ โคตร เจ๋ง ระเบิดแม่งหมูไม่อยู่กับกูหมดอ่ะ
ใครนะ
หมูไม่อยู่กับกูหมดอ่ะ
ฮะ
ฮะ หมูมันมัวแต่เคลียร์นั่นอยู่กูขโมยเกมแม่งเลยดีกว่า หมูมันมัวแต่ซีเรียสกับ Xbox อยู่ กูก๊อปปี้แม่ง จะไม่ต้องไปนี่ เกมไม่อยู่นี่ กูลงได้เอ็กก็ได้วะ เรียบร้อยกูขโมยเกมไปหมดแล้ว เอาป่ะเอาป่ะเนาะเอาป่ะ
ไม่เอาที่ไม่ควร
มึงไม่มีจอยจะเล่นไง
ไม่ถูกกันจัด
มันก็เล่นกับไอ้นี่ได้แหละ
มีร้านแบบรถสบู่ด้วย
อุ๊ย
เราก็อยากขึ้นไปก่อนด้วย อันที่หลังจากเนี้ยเราเสร็จแล้วนะ เออก็ให้นายทำไปก่อนให้เสร็จ เราค่อยมาตั้งกล้อง
ตัวหนอนมันทำยังไงวะ
ไม่มีลายอะไรเด้งบ้าง
จากนั้นก็ copy นะครับ
ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Shopee มีครบถูกสุดรวมสินค้าสุดพิเศษมากมายทั้งหมดให้คุณเลือกสรรที่สำคัญ
แหละ
แล้วเราเขียนที่โออยู่ที่ output ตัวนี้ก็จะเป็น30 11 12 3 อันนี้เขียนแบบง่ายๆนะครับก็เขียนเรียงไปเลยก็คือกำหนดให้ค่า10 11 12 13ทำหน้าที่เป็น output นะครับ ถัดไปเราจะให้ไฟ ติดแล้วก็ดับนะติด1วินาทีแล้วก็ดับ1วินาทีพร้อมๆกันทั้ง4หลอดนะครับ แล้วก็เขียนคำสั่ง ตอนแรกให้ดับก่อนนะครับดับก่อน แล้วคำสั่งเขียนค่าดิจิตอลออกไปก็คือ digital write เราก็จาก write ไปที่ หาที่10 11 12 13
แค่
ข้างล่างเขาไม่ให้เยี่ยวแล้วหรอก
เราขาที่10ก่อน เราจะสั่งให้
รอก่อนแป๊บนึงได้ปะล่ะ
ถ้าจะสั่งดับ
ขอเขียนใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เราต้อง ในโหลดของเราต่อที่พอร์ตถ้าเราสั่ง
นี่มันทำไงวะโจ ต้องใส่บลูทูธเข้าปะ ต้องเชื่อมบลูทูธปะ
ออกเป็น1 หลอดไฟจะติด
เท่ดิ
มันต้องเชื่อมบลูทูธ
ถ้าเราจะสั่งดับเราต้องสั่งเป็น0นะครับสั่งเป็น
ไม่
นี่นะมันสตาร์ทแบบนี้นะนี่ใช่เลย
0 zero นะครับใส่ ทั้งหมด4ขานะครับ
ฮะ
ก็หาเทียบแบบเราไปเลย
ที่ไปเลย
โจเดี๋ยวคืนนี้กูโทรหานะ
กี่ชุด
ฮะ
เดี๋ยวกูโทรหาไอ้เชี่ยทำนะ
มึงซื้อเว็บแคมก็จบเลย
ก็จะเป็น
ซื้อเสียตังค์ด้วย
low
เว็บแคมมันไม่กี่บาทเองกล้องคอมอ่ะ
เออพันไม่กี่ร้อยไม่ เออ
อะไรประมาณไม่ถึงพันอ่ะ
แล้วกูโทรหา
เที่ยเลย100 200เอง
เออมีกระดาษนะ
แล้วไม่กี่บาทกูก็นึกว่า10 บาท20 บาท ไม่เกินพัน
เออมี200ก็มีกล้องมันเอาไว้แอบถ่ายใต้กระโปรงอ่ะ
เออ
อ๋อไปดิปะ
หน้ากล้อง
เอาใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยติดไว้ห้องน้ำ
2
ไอหมูนุ่มพูดแล้วเข้าห้องไทยวายด้วย
3และให้ delay นะครับให้ติด delay ไปเป็นเวลา 1 วินาที
เฮ้ยใจวาว ในหัวเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์
มีไงการ 200
อะไร
เป็นเลขศูนย์
เลขศูนย์ว่าอะไร
ศูนย์
1วินาทีนะครับแล้วก็สั่งให้ดับ
เอายังไม่ได้อ่านเลย
กูก็รู้เลยว่ามึงอ่าน
ศูนย์ เอาไม่เชื่ออีก
ทำตามคลิปเขาอยู่เนี่ย
มึงฟังมาทั้งหมดป่ะมึงฟังมาทั้งคลิปป่ะ
กินบ่อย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 
เนี่ย ไม่กินไม่แดก
ไม่รอกันหมดแล้ว เฮีย
ต่อไป
อ้าว
เรา สั่งให้ติดนะให้ดับอยู่นะครับสั่งให้
ไอ้เช้าไอ้ฟ้า
ไปเลยนะครับ ที่เราวางข้างล่าง ตรงนี้เราก็
เดินไปทักทายดิหมู
โลโบอย่างนี้เลยไป
เป็น high
นี่เอาไม่ไปหรอห้องน้ำ
ลอยแล้วมึงไปไหม
ไอ้คลิปหนอแต่นี่มันยาวแค่ไหน
S I S
กูทำมันคลิปละ4-5 นาที
ปิดเสียงเอา
หัดจะด่วน
ให้สอน
ทราบ
ทำไมมันกลับด้าน
ไอ้คำฟอร์มโคเรีย
คนเรียกคิง
ลองทดสอบนะครับลอง start emulation
ดิจิตอลทไวทไรที่อะไรวายผิดแล้วเนี่ย
เออ
ก็ตามเขา
มั่ว
ตัว Z ไม่มี
แล้วเป็นตัวอะไร
ตัว R
โอ้คือ
โอ้
แล้วว่าเราไปเยี่ยม
ค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่เฮียมันผิดแล้ว
เออ มึง stop ได้เว้ยแล้วค่อยไปเยี่ยมก่อนปะ
เออมันมีแทรกตรงไหนไว้ที่มัน R ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ในเนี้ยมันเนี่ย
ตัว R
ตัดได้ไหม
ตัว R เฮีย stop คลิปมึงอ่ะไอ้เฮีย
เนี่ย
มันมี pause คลิปอยู่
อะไรครับเนี่ย
ไอ้คนรีบ
ไปตัดแว่นหน้าหนู
หยอกดูอะไรเนี่ย ดูอะไรอ่ะ
อ่านการ์ตูน
ตูม KO ยี่หยอกเดียวอ่ะ
อยู่ที่อ่านการ์ตูนไอ้คนฉลาดฉลาดเขาอ่านกันเนาะ คนฉลาดฉลาดเขาอ่านกันเนาะ
สตาร์ทมาแล้วนะครับก็จะได้เป็น
เวท
ไฟกระพริบพร้อมกัน4หลอดครับ
ไม่ฉันโทษอิจฉา
ติดดับทุก1วินาทีนะครับ
ทำไมผิดอ่ะ
ใช้คำสั่ง delay ไป 1,000 millisec
ผิดบรรทัดแรกมึงลองดูดิมันเป็นผิดอะไร
ตัวนี้เป็น EP
สีส้มอ่ะที่มันสีส้มอ่ะลองดูดิบรรทัดที่11อ่ะ ผิดอะไรลองดู
ตัวนี้เป็น
ลองดูมันผิดตัวอะไร บรรทัดที่11อะไร
W พิมพ์ใหญ่เหรอ
ไม่แล้วหลังตัว A ไม่มีตัว L อ่ะ
ตัว A ไหนฮะ
A L W เลย
มันต้องเป็น L หมดเลย
ไม่ใช่
เยี่ยมผิดหมดเลยน่ะ
เฮ้ยเช้าไอ้เหี้ย
ดิจิตอลแต่มันดิจิตอล
ไว้ ไว้เป็น W เป็นพิมพ์ใหญ่นะ
Welcome to Thailand
ว่าแล้ว
ไรอ่ะคำว่าไร
ตัดแว่นหน้าหนู
ฮะ กลัวอะไรไว้มันก็เอาส่งอย่างนี้ไปเลยมันจะได้รู้ว่าแก้โค้ดเต็มแล้วอะไรเงี้ยแก้โค้ดสดเลย
เพื่อนจีนิ้วไม่เห็นในกล้องอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมกดให้ เดี๋ยวมึงรอนี่เลยมึงรอนี่เลยอ่ะ
ทำงานคนเดียวง่ายกว่านะไป
ก็ว่างั้นแหละ
ลองนี่เล่นดิสักที คนเดียวได้ไอ้เหี้ย
run run code run ดิมันยังไม่ต้องคิดเลย แล้วเด็ด stop คลิปดิ
ไปเข้าห้องน้ำไปแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว จอแม่งเลย